สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้อยจะมาพูดเรื่องโคลนนิ่งให้ฟังนะคะ ต้อยเคยเขียนเรื่องโคลนนิ่งให้ฟังในเฟซ Boos Day ของต้อยเนี่ยหลายครั้งมากเลย และครั้งนี้ต้อยจะมาพูดทาง YouTube ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ การโคลนนิ่งคืออะไร การโคลนนิ่งก็คือ การคัดลอก DNA หรือว่าสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาค่ะ ซึ่งมีลักษณะทางกายภาพแบบนี้คือเนื้อหนังมังสาแบบมนุษย์นี่เลย สร้างขึ้นมาแบบนี้เลย มีหูมีตา มีจมูก มีปากเหมือนเราได้เหมือนต้อยได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ย การสร้างโคลนนิ่งเนี่ยเขาจะคัดลอกมาจาก DNA ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมา แล้วก็มีลักษณะทางกายภาพ แล้วก็ทางพันธุกรรม เหมือนต้นแบบทุกประการเลย โดยที่ไม่ต้องอาศัยเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ แล้วก็หลายคนบนโลกของเราเนี่ยเป็นร่างโคลนนิ่งอ่ะเยอะมาก อย่าง ร่างกายแบบมนุษย์เนี่ยมันจะเหมือนของจริงทั้งหมดเลย โดยที่เราไม่รู้เนี่ยคนคนนี้เป็นตัวจริงหรือเปล่า อย่างเช่นพวกผู้นำโลกหรือว่าผู้นำของรัฐบาลหรือว่าคนสำคัญในองค์กรต่างๆของโลกของเราเนี่ยค่ะ ที่บางคนอ่ะเป็นโคลนนิ่งอ่ะเยอะมากเลยหลายคนเลยก็บางคนก็ เป็นคนดังหรือว่าโคลนนิ่งในร่างมนุษย์เนี่ยค่ะ แต่ว่าร่างเดิมอาจจะโดนกำจัดไปแล้ว หรือว่าถ้าไม่ยอมจำนนหรือว่าไม่ยอมทำตามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โดนกำจัดไปบางคนก็แก่เกินไปหรือว่าตายไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถสร้างร่างโคลนนิ่งให้เหมือน ตัวจริงขึ้นมาได้โดยอาศัย DNA ของคนที่เขากำจัด ทิ้งขยะไปแล้วเนี่ยฆ่าให้ตายไปแล้วเนี่ยเขาสามารถหรือว่าคนคนนั้นไปเป็นทหารแล้วเกิดตายขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะเอา DNA จากตัวของตัวเดิมของคนคนนั้นอ่ะ สามารถที่จะเอามาสร้างเป็นร่างใหม่ให้เป็นอาวุธได้หลายร่างมากเลยค่ะจะสร้างโคลนนิ่งเป็นผึบเป็นทหารเป็นกองทัพก็ยังได้เลยค่ะ อย่างเช่นพวกที่เขาจะเป็นพวกทหารที่พวกนาซีหรือว่าทหารหมวกขาวทหารหมวกดำ White Hat ที่เขาเรียกว่า White Hat กับ Black Hat อะค่ะที่เขาเป็นพวกคิวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นพวกร่างโคลนนิ่งอะซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าเวลาที่เขาไปทำงานต่างๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็คือจะสร้างร่างพวกทหารพวกนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกองทัพใหญ่ๆ อย่างพวกกองทัพที่มันใหญ่ๆของพวก กองทัพของสหรัฐกองทัพอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะใช้ร่างโคลนนิ่งอ่ะซะมากกว่าค่ะทีเนี้ย ในกรณีร่างจริงหรือว่าร่างเดิมเนี่ยมันใช้การไม่ได้แล้วหรือว่าโดนกำจัดไปหรือว่าโดนทำลายล้างไปร่างจริงอ่ะที่มันโดนทำลายให้เสียหายไปแล้วหรือว่าผุพังไปแล้วหรือว่าโดนอุบัติเหตุหรืออะไรก็ได้ที่เขาไป ลบมาหรืออะไรเงี้ยมันเสียหายทีเนี้ยเขาก็จะเอา DNA ของร่างกายเดิมมันนั้นไปสร้างโคลนนิ่งได้อีกนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ ร่างโคลนนิ่งเนี่ยมันก็จะต่างจากร่างเดิมนิดนึงก็คือว่าอายุเรื่องกับเกี่ยวกับอายุการใช้งานมันก็จะไม่เหมือนกับร่างเดิมเท่าไหร่นะคุณภาพพูดง่ายๆว่าคุณภาพมันจะไม่เหมือนร่างกายเดิมแท้ของคนที่เขาเคยเป็นร่างกายเดิมๆที่คลอดออกมาจากท้องแม่นะคะอันนั้นอาจจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นร่างโคลนนิ่งเนี่ยคือว่าอาการใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยยืนเท่าไหร่เขาส่วนมากจะ แล้วบางคนเนี่ย ก็จะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ด้วยเพราะว่ามันเป็นโคลนนิ่งไงมันไม่ใช่ตัวจริงอะ่ะแล้วบางทีก็เป็นจิตวิญญาณอื่นหรือว่าจิตวิญญาณที่เขาจะมาใช้งานบ้างหรือว่าจิตวิญญาณที่เขาควบคุม หรือว่าเอามาเป็นควบคุมมาใช้งานอะไรเงี้ยในระบบอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ส่วนมันจะมีหลายแบบนะคะโคลนนิ่งแต่ว่าสำหรับโคลนนิ่งอย่าง โคลนนิ่งเป็นคนคนนั้นแล้วก็เอาจิตวิญญาณของคนคนนั้นคนเดิมเนี่ยเอามาเข้าร่างใหม่ ของตัวเองอย่างเงี้ยอย่างนั้นน่ะโอเคกว่าค่ะแล้วก็ มันจะทำให้ จิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นจิตวิญญาณเดิมอยู่แล้วนะความรู้ความสามารถก็อันเดิมอยู่แล้วอันนั้นก็คือจะฉลาดหน่อยอย่างคุณคริส ของเรานะคะคุณคริสโอคอนเนอร์ที่อาจารย์สุภวรรณเขาเคยสัมภาษณ์อันนั้นนะเขาฉลาดเขารู้โอ้ยรู้ อันนั้นอดีตชาติของเขาตั้ง 2,000 กว่า ล้านชาติที่เขาเคยมีประสบการณ์มาเขาถึงได้มาเปิดเผยความจริงให้มนุษย์โลกรู้อันนั้นน่ะ เขาแล้วเขาก็อาศัยร่างโคลนนิ่งเป็นร่างที่4แล้วเนาะ เขา3 ครั้ง4 ครั้งแล้วที่เขาเปลี่ยนร่างของเขาจากร่างจริงร่างจริงโดนทำลายไปแล้วทีเนี้ยร่างที่เขาอยู่ตอนเนี้ยจะเขาใช้ร่างโคลนนิ่งเหมือนคุณคริสเดะทุกประการเลยไม่มีเปลี่ยนแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าแต่ร่างโคลนนิ่งของเขาเนี่ย มันจะไม่ค่อยคงทนเท่ากับร่างเดิมที่เขาเคยมีจากท้องพ่อท้องแม่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโคลนนิ่งเนี่ย ยังว่ามันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นร่างใหม่ได้ด้วยเพราะว่า เขาอะคือเขามี DNA ของเขาที่โดนเก็บรักษาไว้ของสภา กาแล็กติกของต่างดาวอะไรเงี้ยเขาเก็บ DNA ของคุณคริสไว้คุณคริสก็สามารถที่จะสร้างโคลนนิ่งของตัวเองต่อได้อะไรเงี้ยได้เลยค่ะทีเนี้ย แล้วก็ ร่างโคลนนิ่งเนี่ยจะแตกต่างจากร่างจริงก็คือ อายุการใช้งานอาจไม่ค่อยยืนแล้วก็ส่วนมากจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่มากนักนอกจากว่า ร่างโคลนนิ่งอันนั้นมันจะมาจากจิตวิญญาณเดิมของเขาอะเดิมแท้อะไรเงี้ยคือร่างเหมือนร่างจริงๆร่างแท้ๆแล้วก็จิตเดิมจิตดวงวิญญาณก็อันเดิมเข้ามาสวมในร่างกายโคลนนิ่งอีกทีหนึ่งอันนั้นนะฉลาดหน่อยส่วนร่างอื่นๆที่เขามาเป็นพวกทหารพวกอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเอาจิตวิญญาณอื่นเข้ามาหรืออะไรมันอาจจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แล้วก็อายุการใช้งานอาจจะไม่นานเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ย แต่ว่ามันก็จะมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ว่าสามารถที่จะดึงระบบความทรงจำของจิตวิญญาณ ของคือสามารถที่จะเก็บรักษาจิตวิญญาณของคน คนนั้นได้ก็คือมันจะเป็นระบบของอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะที่ว่าต่างดาวเขาใช้มันชื่อว่าเครื่อง dropper อะค่ะ เครื่อง dropper เนี่ยเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีที่ว่าสามารถที่จะถ่ายเทจิตวิญญาณของคนคนนี้ เข้าไปในร่างใหม่ ของเขาร่างเดิมของเขาคือหมายถึงว่า คือเครื่องมือ dropper เนี่ยเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีที่จะสามารถเก็บ จิตวิญญาณไว้ตรงนี้ใช่ไหมเก็บไว้ในเครื่อง dropper เนี่ยเสร็จแล้วเขาพอมีการสร้าง โคลนนิ่งขึ้นมา ร่างตัวเองโคลนนิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ทีนี้สามารถจะจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ย จะมีคนทำให้นะพวกต่างดาวหรือว่าที่เขาทำงานตรงนี้เขาก็จะเอาจิตวิญญาณอันเนี้ยเข้าไปในร่างโคลนนิ่งอันใหม่แทนส่วนร่างตัวจริงอาจจะตายไปแล้วหรือว่าโดนทำลายไปแล้วแล้วก็เอาจิตวิญญาณเนี่ย อันเนี้ยมาใส่แทนมาใส่ร่างโคลนนิ่งอันนี้แทนแต่ว่าจิตวิญญาณที่เข้าไปในร่างโคลนนิ่งใหม่เนี่ย อาจจะไม่ใช่จิตวิญญาณเดิมของเขาก็ได้ อาจจะเป็นจิตวิญญาณของใครก็ได้หรือว่ามนุษย์ต่างดาวก็ได้หรือว่า ใครก็ได้ที่เขาอยากจะให้มาอยู่ในร่างนี้แทนน่ะได้หมดเลยค่ะคือเพราะว่าอย่าลืมว่าร่างกายของเรากับจิตวิญญาณของเรามันต่างกันใช่ไหมคะ จิตวิญญาณหรือว่าจิตมันก็คือดวงวิญญาณนะก็คือผีนั่นแหละ ทีเนี้ยเข้ามาอยู่ในร่างกายเข้ามาอยู่ในร่างกาย มาวิ่งรันอยู่ในร่างกายก็คือควบคุมในร่างกายนี้มาใช้ร่างกายนี้ใหม่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะทีเนี้ย การทำโคลนนิ่งเนี่ย มันก็จะใช้เครื่องมือที่ว่าหรือความทรงจำเก่ามาใส่ ในร่างกายใหม่โคลนนิ่งใหม่แล้วก็คนที่ได้รับการโคลนนิ่งเนี่ย จะสามารถจดจำแล้วก็สามารถจำอดีตได้ด้วยก็เหมือนจิตวิญญาณเคยจดจำอะไรมาเคยเรียนรู้อะไรมาความทรงจำเก่าตรงนั้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมอะค่ะกลับมาที่เดิมเช่นความรู้ความสามารถในอดีตที่เคยมีประสบการณ์มาอะไรเงี้ยมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าร่างกายเปลี่ยนใหม่ ค่ะเหมือนกับคนเราเนี่ยเวลาที่มันตายไปใช่ไหมคะจิตวิญญาณเนี่ยมันก็รู้ตัวหมด มันไปได้แต่จิตวิญญาณแต่ร่างกายมันโดนทำลายไปแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้จิตวิญญาณเนี่ยก็ไปหาร่างใหม่อาจจะเป็นสัตว์ไปเป็นต่างดาวไปเป็นอะไรก็ได้โลกอื่นดาวอื่นอย่างเงี้ยแต่จิตวิญญาณมันไม่มีวันตายไงเพราะว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันโดนสร้างมาจาก มันมาจากพระผู้สร้างเนาะ ทีเนี้ยมันก็เลยไม่โดนทำลายมันมีความเป็นนิรันดร์แต่ร่างกายเนี่ยมันผุพังได้ มันเป็นแค่หุ่นเชิดอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ย ในการที่เขาได้รับการคนที่ได้รับการโคลนนิ่งในร่างกายใหม่เนี่ยจะสามารถจดจำอดีตได้แล้วก็สามารถโดยที่ว่าใช้เครื่องมือเนี่ยดึงเอาต่อม pineal gland ออกมาแล้วก็เอาไปเก็บไว้ แล้วก็เอาไปใส่ในร่างโคลนนิ่งอีกทีหนึ่งในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะและเครื่องมือเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนของพลังงานแล้วก็การสั่นสะเทือนของ DNA ในร่างกายเพื่อที่จะสร้างโคลนนิ่งโดยมีการสั่นสะเทือนที่เหมือนกันนี้ค่ะแล้วก็ สามารถที่จะรักษาความถี่ของการสั่นสะเทือนของพลังงานนี้ไว้ได้พอเครื่องมือนี้เข้าไปในร่างกายของโคลนนิ่งเนี่ย ในระดับความถี่ของการสั่นสะเทือนกับพลังงานที่มันเหมือนกันกับตัวจริงของเราเนี่ยมันก็จะอ่านซึ่งกันและกันแล้วก็มันจะสามารถเข้ามาในร่างใหม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ย จิตวิญญาณหรือว่าพลังงานนั้นๆเนี่ยมันสามารถ เข้าไปในร่างโคลนอันใหม่ได้ทันทีเพราะว่า DNA แล้วก็ความถี่ของพลังงานมันสมดุลกันแล้วก็ มันคือกระบวนการ หรือมันคือกระบวนการที่ว่าเอาจิตวิญญาณแล้วความทรงจำอันนั้นเข้ามาใน ร่างกายนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะร่างโคลนนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็การสั่นสะเทือนของพลังงานนั้นก็จะสามารถเก็บไว้ในเครื่องมือ dropper เนี่ย ว่าเขารักษา จิตวิญญาณของเราไว้ใน เครื่อง dropper นี่วิธีการของมนุษย์ต่างดาวนะคะมันสามารถที่จิตวิญญาณเราสามารถที่อยู่ในเครื่อง dropper นี้ได้ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ทีนี้ใน2อาทิตย์เนี่ยคุณจะต้องรีบเคลื่อนย้ายจิตวิญญาณตรงนี้ไปอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งละไปอยู่ในร่างโคลน ที่เขาโคลนไว้อะโคลนเป็นรูปใครอ่ะอาจจะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นดาราหรือว่าเป็น ผู้นำขององค์กรต่างๆหรือไปเป็นทหารอย่างเงี้ย พอหลังจากที่เขาสร้างร่างโคลนนิ่งเสร็จใช่ไหมแล้วก็เอาจิตวิญญาณที่เขาเก็บไว้ในเครื่องมือ dropper เนี่ย เอาไปใส่ในร่างโคลนนั้นทันทีร่างโคลนนั้นก็จะทำงานได้แล้วก็จะพูดได้ ทำงานได้คิดได้ขยับเขยื้อนได้เหมือนมนุษย์อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้หรอกคนนี้เป็นโคลนนิ่งเราไม่รู้หรอกคนนี้ร่างข้างในจริงๆอ่ะเขาเป็นตัวจริงหรือเปล่าว่าเป็นร่างของคนอื่นเราไม่รู้เลยค่ะอาจจะเป็นร่างของคนอื่นหรือว่ามนุษย์ต่างดาวหรือร่างใหม่หรือร่างใครอะไรอย่างเงี้ยก็ได้วิธีการของโคลนนิ่งคนที่เขาอยู่บนโลกของเราเนี่ยโคลนนิ่งเยอะมากเลยค่ะเยอะมากๆแต่เราไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นร่างโคลนนิ่งร่างเดิมไม่รู้หรอกว่าคนนี้คือไม่ใช่ร่างจริงแต่ว่าเขาอะใช้จิตวิญญาณอื่นเข้ามาแทนอะไรเงี้ยไม่ใช่ร่างเดิมแล้วไม่ใช่คนเดิมแล้วคนเดิมเนี่ย จิตวิญญาณไปอยู่โลกไหนแล้วไม่รู้หรือว่าไปอยู่ร่างอื่นแล้วก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่มาอยู่ในร่างกายโคลนนิ่งใหม่เนี่ยอาจจะเป็นจิตวิญญาณอื่นเงี้ยก็มีค่ะแต่บางคนก็ เป็นร่างโคลนนิ่งอันใหม่แต่ว่าจิตวิญญาณเดิมก็มีค่ะคือมันแล้วแต่ว่าเขาจะวิธีการของเขาน่ะจะใช้กับใครใช้แบบไหนใช้งานอะไรใช้แบบไหนแล้วก็ร่างโคลนนิ่งเนี่ย คนเดียวร่างโคลนนิ่งอันเดียวหรือว่าหน้าตาเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างร่างโคลนนิ่งแบบเราอย่างเงี้ย ได้เป็นโอ้โหเยอะมากเป็นกองทัพยังได้เลยเยอะมากๆเป็น แค่เอามี DNA เนี่ยสามารถสร้างก๊อปปี้อย่างสร้างก๊อปปี้ต้อยเนี่ยเป็นกี่ก๊อปปี้ก็ได้จะเป็นต้อยนี่กี่คนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยทีเนี้ย มันก็เหมือนกับการตายหรือว่าจิตวิญญาณสูญหายว่าเราอ่ะ สมมติว่าเราไม่รีบถ่ายเทไปใน2อาทิตย์นะคะเพราะว่ามันสามารถเก็บไว้ในเครื่องดับเบิลได้แค่2อาทิตย์เองถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบเอาจิตวิญญาณเนี่ย เอาไปใส่ในร่างโคลนหรือว่า ร่างโคลนนิ่งหรือร่างกายอย่างเงี้ย จิตวิญญาณเนี่ยมันก็จะหายไปหรือว่าตายไปหรือว่าก่อนหายไปไหนก็ไม่รู้คือหายไปอยู่โลกอื่นดาวอื่นหรือหายไปไหนก็ไม่รู้นั่นเองค่ะ เรื่องราวของเรื่องโคลนนิ่งก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้ายังไงก็ไปติดตามที่ Facebook ดีนะคะแต่ถ้าจะ เขียนไว้เยอะแยะเลยหลายเรื่องเลยที่ว่าคนมนุษย์โลกเนี่ยยังไม่ได้ เยอะมากเลยที่ไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้มันจะมีแต่พวกที่เขา ศึกษาข้อมูลเหล่านี้หรือว่าพวกไฟแสงหรือว่าพวกที่เขา สนใจเรื่องนี้จริงๆศึกษาเรื่องนี้จริงๆแต่ว่าคนบนโลกนี้คิดว่าอันนี้เพี้ยนหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าไม่ได้บ้าไม่มีใครบ้าใครเพี้ยนครับพูดกันทั่วโลกแล้วค่ะตอนเนี้ย เต็มเฟซเต็มเน็ตเต็ม YouTube Instagram Twitter TikTok เฟซแล้วก็เน็ตต่างๆ www ต่างๆเกี่ยวกับ โคลนนิ่งหรือว่าจักรวาลนอกโลกเกี่ยวกับต่างดาวเรื่องอะไรเงี้ยอุ้ยตอนนี้กำลังบูมกำลังดังเลยค่ะยังไงอ่ะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามค้นหาด้วยตัวเองกันด้วยนะคะจะได้ไม่ต้อง ผิดเพี้ยนจะได้คราวหน้าเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมาตัวเองจะได้ไม่เป็นตัวตลกคนเดียวที่ว่าเฮ้ยเราไปว่าเขาบ้าเนี่ยเราตัวเราเองหรือเปล่าวะที่แบบว่าคือเราไม่ศึกษาเองอะเราไม่ไปเรียนรู้เองแล้วไปว่าคนคนนั้นว่าเขาบ้าแต่จริงๆคนคนนั้นอะเขาได้สัมผัสเองได้รู้เองได้เจอเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนที่เขา เจอด้วยตัวเองแล้วก็คนที่เขามีประสบการณ์ด้วยตัวเองอะ มันมีอยู่ทั่วโลกค่ะแล้วทุกๆคนอ่ะเขาก็ออกมาเปิดเผยกันเรื่องนี้กันทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะ เราต้องตื่นค่ะพวกเราต้องตื่นพวกเราต้องตื่นรู้เรื่องนี้ค่ะเราจะยอมแพ้คนอื่นไม่ได้เราจะต้องเก่งเราจะต้องค้นหาข้อมูลกันค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะคือต้อยเนี่ยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยชัดด้วยเพราะไม่ค่อยได้พูดแล้วก็เพราะอยู่สวีเดนก็ คุยคนเดียวอะค่ะไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยสามีก็พูดแต่ภาษาอังกฤษต้อยก็ต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาแล้วลิ้นมันก็จะแข็งๆหน่อยนะคะถ้ายังไงก็ทนฟังหน่อยนะคะทีนี้ต้อยจะถนัดในการเขียนโพสต์มากกว่าค่ะถนัดมากเลยชอบมากเลยการเขียนโพสต์เนี่ยจะโพสต์ใน Facebook Day นะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ด้วยก็ทนฟังเสียงต้อยกันหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ